One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะยายแหลม Channel มาแล้วนะคะจาก USA ค่ะ ก๊อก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  มาค่ะมาทำโทนเนอร์กันดีกว่านะคะ โทนเนอร์คล้ายๆแบบเซรั่มนะคะบำรุงหรือว่าเป็นสเปรย์ฉีดบำรุงหน้านะคะ ให้หน้าเปล่งปลั่งนะคะ ให้หน้าไม่หมองคล้ำให้หน้ามีน้ำมีนวลหรือว่าผิวอมน้ำนะคะใครที่ผิวแห้งกร้านหรือว่าผิวส่วนผสมอะไรมั่งคะ มีแค่2อย่างเองค่ะส่วนผสมค่ะ อันดับแรกก็คือ ยายแรมจะพาเพื่อนๆนะคะทำโทนเนอร์แตงกวาค่ะนี่ค่ะเราก็จะใช้แตงกวานะคะแตงกวานี่ก็จะเป็น อนุมูลอิสระนะคะที่สองนะคะยายแรมก็จะใช้ มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศนี่ค่ะมีกรดนะคะมีกรดที่จะไปทำลายพวก แบคทีเรียหรือว่า กระฝ้านะคะที่เป็นจุดเล็กๆนะคะใช้น้ำต้มสุกค่ะที่เราจะไปทำนะคะไปดูว่าวิธีการใช้แตงกวาแค่ครึ่งลูกเพราะว่า น้ำโดยที่เราจะไม่ปอกเปลือกนะคะเราจะใช้ทั้งเปลือกค่ะเพื่อนำไปปั่นนะคะ นำไปปั่นผสมกับน้ำนะคะ ทีนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะเตรียมอุปกรณ์ อันนี้ก็คือ เครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่น ใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ ใส่แตงกวาลงไปเลยนะคะและทีนี้ก็ตามด้วยน้ำที่เราต้มสุกเลยนะคะ น้ำต้มสุกนี้ใช้1แก้วค่ะ1แก้วก็ประมาณ8ออนซ์นะคะลงไปเลยค่ะเราจะไปปั่นนะคะ นะคะเราจะไปปั่น ปิดฝาค่ะปิดฝาพร้อมไปปั่นค่ะ นี่พร้อมแล้วค่ะไปปั่นกันดีกว่าค่ะ เรามาปั่นกันเลยค่ะ จะได้น้ำแตงกวาแบบนี้ละค่ะ ทีนี้เราไปกรองค่ะไปกรองนะคะ เราก็เตรียมภาชนะใส่กรองนะคะ ภาชนะกรองค่ะแล้วก็มีตัวกรองนะคะกรองน้ำแตงกวานะคะ ทำเซรั่มโทนเนอร์นะคะ สูตรแตงกวาค่ะ เราได้น้ำแตงกวามาแล้วนะคะ เตรียมสูตรที่1เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะ คั้นเอาแต่น้ำค่ะมะเขือเทศ คั้นเอาแต่น้ำนะคะ แล้วก็คั้นใส่นี่เลยค่ะเอาลงไปเลยค่ะ เพราะเราจะใช้ไปเยอะนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะคะ บี้บี้บี้เลยค่ะ เราก็จะได้น้ำมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าน้ำมะเขือเทศนี่เป็นกรดนะคะ มีกรดที่จะไปทำลายพวก ฝ้ากระหรือว่า ทำลายเชื้อแบคทีเรียนะคะ เราก็จะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ สีสวยเลยค่ะ น้ำมะเขือเทศสีสวยมากเลยค่ะ โอเค พอเราได้น้ำมะเขือเทศแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสีสวยเลยค่ะ เราก็จะมาผสมเลยค่ะ มาผสมเลยค่ะ มาผสมกับ น้ำแตงกวานะคะ เพื่อจะได้เป็นโทนเนอร์ค่ะ ฉีดนะคะ ฉีดบำรุงหน้า แต่เราจะใช้น้ำมะเขือเทศ1ช้อนชาค่ะ1ช้อนชานะคะ นี่ค่ะ1ช้อนชา ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ค่ะ มันก็ได้ครีมโทนเนอร์นะคะบำรุงตอนเราหลับนอนเนื้อว่าตอนเราหลังอาบน้ำนะคะ แล้วก็ตอนออกนอกบ้านค่ะ ฉีดพรม แล้วก็ออกไปข้างนอกบ้านได้เลยค่ะ พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็เตรียมภาชนะค่ะ ขวดเพื่อเป็นสเปรย์ฉีดนะคะ เราก็ต้องมีสเปรย์ไว้ฉีดด้วยนะคะ กรอกใส่นะคะ แล้วก็มาฉีดนะคะ เราต้องเตรียมขวดไว้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราต้องหาขวดใส่เยอะๆไว้หน่อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นสเปรย์ อ้าว เสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ครีมโทนเนอร์สำหรับ บำรุงตอนกลางคืนนะคะ ฉีดสเปรย์นะคะ แล้วก็ เรา เก็บไว้ได้ในตู้เย็นนะคะ อยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์ค่ะ1อาทิตย์ แล้วถ้าเราก็ฉีดทุกเช้าหรือว่า โทนเนอร์สูตรแตงกวาแล้ว นี่ค่ะ เราก็ได้สูตรโทนเนอร์มาแล้วนะคะ สูตรโทนเนอร์แตงกวาค่ะ ว่ามาดูวิธีการใช้เลยค่ะ ว่าเราใช้วิธียังไงนะคะ เป็นสูตรเซรั่มแตงกวานะคะ สูตรง่ายๆเลยค่ะอาบน้ำเสร็จหรือว่าก่อนนอนนะคะ พรมให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ นอนค่ะนอนทั้งคืนค่ะโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ เอาเรามาฉีดกันเลยค่ะพรมให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะรู้สึกกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมแล้วก็สดชื่นค่ะ เห็นไหมคะ แต่บนหน้า โอ้ สดชื่นมากเลยค่ะ น้ำ ผิวรู้สึกว่ามีออร่ามากเลยค่ะมีน้ำมีนวลแล้วก็กระชุ่มกระชวยนะคะ ผิวเปล่งปลั่งนะคะเราก็ฉีดให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ ก่อนนอนนะคะออกจากบ้านไปเลยค่ะโดยที่ ใบหน้าเราก็จะอิ่มน้ำนะคะแค่นี้แหละค่ะสูตรเคล็ดลับโทนเนอร์ของยายแรมนะคะแนะนำเพื่อนๆนะคะใช้ดีมากเลยค่ะให้น้ำอิ่มน้ำให้ผิวหน้าอิ่มน้ำนะคะแล้วก็เปล่งปลั่งมีออร่าแล้วก็สดชื่นมาค่ะตัวเดียวเอาอยู่ค่ะสูตรโทนเนอร์แตงกวาค่ะ เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อเตือนนะคะเพื่อจะได้เห็นคลิปต่อๆไปของยายแรมด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.